รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
1, 2, 3.
สนับสนุนโดย ยาสีฟันเซนโซไดน์
สวัสดีครับเช้าๆก็พบกับเราสองคนแน่นอนนะฮะในรายการตู้กู้ตังตู้นี้มีแต่ให้
สวัสดีค่ะ โต โกตังโตนี้มีแต่ให
้
แขกรับเชิญของเราวันนี้หล่อมาก smart หล่อเข้ม
โอ้โหเข้ม
smart นิสัยดี
ผิวของเขาเนี่ยนะอยากจะขัดออกมา
แล้วยิ้มทีนะโอ้ละลายกันทั้งเมืองเลยอะ
อยากจะถอดเสื้อ
แล้วบ้านเขามั่งคั่งเปิดร้านทอง
จริงเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
อยู่เพชรบูรณ์หล่มสัก
อยู่ที่บ้านผัวเธอ
<laughs> ไปรับเขาสิเร็วๆสิพี่เอก
เฮ้ย
ไอ้
หล่อมากดูดิตัวผู้ชายเข้มมากเลยอะ
พี่เอกนั่นมันเหมือนวงอะไรนะวงอะไรนะวงอะไรอะ
มองอะไรอะคิดสุโนวา
วงอะไร เออ
<laughs> นี่อีชื่อเร็วๆสิให้แขกรอ
โอ๊ย ไอชื่อโดนด่าตลอดเลยเอ็นดู
ว้าย เกรซ
เกสโนวานี่เกสโนวาไม่ใช่เกรส
มานั่งคล่อมอ๋อเกรซมานั่งคล่อมแก๊สลูก
เกส
อ๋อเกรซตัวเบลเลอร์เลย
เจอเกสใช่ไหมเจอเกสเกส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปยืนเป็นเกสโนวาอยู่ข้างๆบ้าบอ
เป็นเกสโนว่าเอาผ้าผูกหน้าเหรอ
อ๋อ
คนขี่มอเตอร์ไซค์มันหล่อเท่ทุกคนเลยเนาะ
เฮ้ยดีใจ
จริง รูปร่างดีดีใจที่เกสมาแต่ในใจเกสพูดเลยว่า
เออ
ไม้มันจบ
<laughs> จะได้ต้องโทรตาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่พูดจริงว่าดีใจจริงๆที่ได้มาสักทีนึงเพราะว่าตอนนั้นเราเกรงใจรายการมากนะเวลามีรายการโทรไปขอคิวเราแล้วยิ่งเป็น
แล้วไม่ได้
ของช่อง3เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะอยากไปทำอยากไปช่วยอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนนั้นมันไม่ได้จริงๆแล้วเราก็ไม่กล้าพูดด้วยว่าจะได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เนาะ ใช่ แล้วเกรซก็ดีด้วยไม่เอาค่าตัว
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะที่ไม่เอาค่าตัวที่บ้านมั่งคั่งแล้วที่บ้านเปิดร้าน
เออ
อ๋อ
ทอง
นี่ไงนี่ไงเกรซ
หวังเงินไทยอยู่ที่หล่มสักเพชรบูรณ์ใครอยู่แถวนั้นส่งเสียงหน่อย
จริงๆก็เขินนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงถือไม่พอเนี่ยทำไมต้องมีโพสต์ที่รูปภาพเกรซใหญ่
คือบอกก่อนจริงๆ
ทำไมต้องมีอิงเก
อวกาศ
เรา
สเธอ
ก็เขินเหมือนกันตั้งแต่เราเข้ามาในวงการใหม่ๆแม่ก็จะอย่างนี้
อืม อืม
เราก็เขินเหมือนกันแม่อย่าไปทำแบบนั้นอย่าไปทำแบบนี้แต่ว่าหลังๆเราก็เห็นแม่เรา happy
แม่เขาก็อย่าภูมิใจที่มีลูกเป็นนักแสดงพระเอก
แต่เข้าใจนะ แม่พี่เปิดร้านแรกๆที่บองมาเช่ก็เอารูปพี่ต่างหากเลยนะแล้วไม่มีลูกค้าพอเอา
แล้วไงตรงนี้ปิดเลยนะ
<laughs>
รูปฉันลงนะเอาพระพิฆเนศขึ้นขายดีกว่าก็เลย
นี่ก็เลยแบบนี้
แต่พอรูปลงเกรซขายดีมาก
ใช่ก็คือนึกอย่างหนึ่งคือ
ใช่
มันเป็นสัญลักษณ์ด้วยเพราะว่าแถวนั้นอ่ะ
อืม
อ๋อ
ร้านทองเยอะมาก
อืม
แล้วมีไหมเข้าไปแล้วอยากไปถ่ายรูปกับพี่เก
เออ
อืม
รซอยากเจอพี่เกรซมีบ้างไหมต้องมีอะเนาะ
มี
อืมประโยคยอดฮิต
นี่เราก็วนถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ
ที่ใช้แนะนำตัวเองเวลาเจอสาวๆ
<laughs> อ๋อ จริง ๆ เรื่องพวกนี้บอกเลยตรงๆเลยว่า
ขออันหนึ่ง
ผมไม่ได้พูดแบบนี้
จ้ะ
แต่มันเป็นการเหมือนตอนนั้นเริ่มคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่
อืม
แล้วเผอิญว่ามันก็เป็นการถามกันไปเรื่อยๆว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเป็นยังไงทำอะไรยังไงเราก็เลยเขาก็ถามเราเราก็เล่าให้เขาฟัง
อ่า
แต่เผอิญปีคนนั้นมันเป็นเพื่อนไอ้แพท
เอ้าก็เลยเป็นที่เมาส์กัน
แล้วไปเล่าให้แพทฟังแล้วไอ้แพทมันก็เลยมา
แพทมันก็ไม่ปิดอยู่แล้วมะ
ใส่ขิงใส่ไข่ใส่พริกไทยแล้วมันก็ตี
โอ้น่า
แพ
มา
กลัวเลยอะ
ทเมาเนอะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันก็เป็นเรื่องตลกตลกไป
แพทที่ตัว แพทที่เอว12 นิ้วเหรอ
<laughs> ตอนนี้น่าจะลดเหลือ 11
อ๋อก็เลยเมาส์กันแล้ว
เมาแพท
เออก็เลยเมากัน
ประโยคนั้นนะพูดว่าอะไร
หมายถึงว่าประโยค
ประโยค
ไอ้เนี่ยเหรอ
ประโยคฮิตเลย
ไม่คือไอ้แพทเนี่ยมันเป็นคนพูดว่า
อืม
พ่อเป็นตำรวจแม่ขายทอง
อ๋
อ๋อ เข้าใจแล้ว
อ่
อนั่นคือ
เข้าใจแล้ว
าแล้วคนที่พูดต่อจากไอ้แพทคือหนุ่มกรรชัย
คือ โอ้ยน่ากลัวมากรีบลงเหอะกลัวว่ะ พอแต่ชื่นพอเอาเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับช่วงหน้านะคะกับตู้คู่ตังตู้นี้มีแต่ให
โตโกตังโตนี้มีแต่ให้
้
แล้วก็คือคุณแม่ต้องทำโทษนะฮะโดยการจับขังในตู้เซฟ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
ตอบกัน
<laughs> หัวเราะอะไรกัน
โกหก
เกรซมันคิดในใจอ๋อรายการนี้เป็นอย่างนี้เหรอ
โกหก
เออใช่
ทุกคนเป็นอย่างนี้หมด
โกหก
ใช่
เลยอ่ะ
ได้หมด
สนับสนุนโดยกระทิงแดงยูโปรเจกต์ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะ
โตโกตังโตนี้มีแต่ให้โอ้ยรอดนี่อยู่กับพี่เกรซตรงนี้เป็นยังไงบ้างหล่อไหมพวกเรา
นี่ เป็นชะนีเก็บไว้ในใจบ้างไม่ใช่เปิดขันหนีบออกมาหมดทั้งสองข้าง
เขายังไม่ได้เปิดเขาแค่เปิดปาก
โอ๊ย พี่เกรซเล่นละครเรื่องล่าสุดเรื่องอะไร ขอเป็นเจ้าของของเธอที่อนุสาวรีย์อะไรนะอะไรขอเป็นอะไรที่ดังๆ
ถูกไหมฮะคุณเกรซ
ขอโอ้เก่งอ่ะ
ถูกครับ
เอาขนมปี๊บไปให้น้องเอา
น้องมานี่มาเร็ว
นี่ยังไม่ได้ on air นะให้เลยให้
ขนมปี๊บให้น้องเร็วเพราะว่าน้องต้องการ
เห็นไหม
เลย
ขนม
มายั่วคนอื่นไม่ยอมตอบน้องได้
เฮ้ยเดี๋ยวคือรายการนี้แจกง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
แจกเลยบอกว่านี่
น้องมาเอา แจกอย่างนี้เลย
เห็นหุ่นของน้องเนี่ยน้องน่าจะทานได้ทั้งปี๊บเอาไปเลยค่ะลูก
เฮ้ยเหรอ
เกรซได้ข่าวว่าตอนเด็กๆอ่ะวีรกรรมเยอะมากนะพี่เอก
แล้วก็คือคุณแม่ต้องทำโทษนะฮะโดยการจับขังในตู้เซฟ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
เกรซ
แม่โชว์รวยเหรอไปขังในตู้เซฟ
เป ล่าเคยมีบ้างแบบว่าแกล้งน้องอะไรเงี้ยเราเป็นพี่ชายคนโตไง
เออ
ตอนนั้นจำได้ว่าเล่นปืนอัดลม
ปืนอัดลม
อืม
ไม่รู้มีลูกข้างใน
อ้าว
นั่น
ซัดเข้าไปที่พุงน้อง
ยิงน้อง
โอ้ย
ก็
พอยิงเข้าไป
เราไม่ได้ตั้งใจเราก็เสียใจ
เออเข้าใจ
อะไรเงี้ยก็โดนทำโทษไป
แล้วน้องร้องไห้มันเจ็บเนาะ
ร้องมันเจ็บร้องไห้
ก็เลยแบบรู้สึกผิด
รู้สึกผิด
แล้วแม่ก็เลยเอาเกรซใส่ในตู้เซฟ
ใช่
กลัวไหมอยู่ในตู้เซฟหายใจไม่ออกนะหายใจออกเหรอ
ตู้เซฟมัน แคบๆมืดๆอย่างเงี้ย
เออ
มันก็กลัวนะ
เฮ้ยแล้วแม่ทำจริงๆเหรอเกรซ
ทำ
แล้วไงรู้มะ
อืม
แม่ลืมรหัส
เออ
ลืมเอามันออกมา
พออย่าล็อก
มันอยู่ในเดือนหนึ่ง
อ๋อไม่ได้ล็อกแค่ปิด
แค่ปิดพอไม่ล็อก
คำถามอยู่ตรงนี้
ถามอะไรคุยได้3 อย่างถามอะไร
เดี๋ยวเขาลืม
ถามแล้วเหรอ
อยู่ตรงนี้ว่า
ถามแล้ว Great
จะแจกอันนี้
ทำอะไรน้องชายจนถูกคุณแม่ทำโทษ
ข้อ1นำน้องไปกดน้ำ6 นาที
ข้อ2โกนขนคิ้วน้องอย่างบ้าคลั่ง
ข้อ 3 ดีดขนีบน้องเป็นสล็อตซอซึง
ข้อ 4เอาขนจักรแร้น้องมาผูกกับขนจมูก
ข้อ 5 นำเอ็นร้อยหวายของน้อง ออกไปทำต้มแซ่บ
ข้อ 6อ่ะข้อ
ตอบ
หัวเราะอะไรกัน
ข้อ 6
เกรซมันคิดในใจอ๋อรายการนี้เป็นอย่างนี้เหรอทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยอ่ะ
เอาขนจักรแร้น้องออกมา
อ่ะอีเกรซเล่นต่อไง ก็นึกว่าจะเฉลย
ข้อ 7เอาปืนอัดลมยิงเข้าไปที่พุงของน้องอย่างบ้าคลั่ง
ใครจะตอบยกมือน้องโจสลินโยออกมา น้องชื่ออะไรลูก
ชื่อหนุ่มครับ
หนุ่ม
เรียนชั้นอะไรเรียนชั้นอะไร
1/5ครับปวช 1/5ครับ
ปวช
ปวช 1/5
คืออายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่
ปวชคือ16อ๋อ
หนุ่มผ่านการเสียงแตกแล้วนมแตกผ่านมาแล้วเนาะผ่านตรงนั้นมาแล้วใช่ไหมลูก
เขาแตกกันทั้งนั้นแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้หนุ่มทำท่าเฉลยนะฮะ สมมุติว่าถ้าหนุ่มคิดว่าเป็นการถอนขนจักรแร้หนุ่มก็ถอดออกมาแล้วก็ผูกที่จมูกนะฮะคิดว่าข้อไหนนะฮะ
หนุ่มก็ทำท่านั้นเลย
ทำท่านั้นเลยนะฮะ1 2 3
ปืนอารมณ์ยิงใส่น้อง
เดี๋ยวกล้องพี่ตา cameraman เขาจับภาพแกไม่ทันเลยค่ายิงเมื่อกี้มันต้อง slow
พี่เป็นน้อง
พี่เป็นน้อง
เธอเป็นพี่ดีกว่าเขาเป็นน้องเขาน้องโดนยิง
ให้น้องรับ
เธอต้องโดนปักอย่างบ้าคลั่ง
เดี๋ยวพี่ยิงนะแล้วอย่าลืม action นะ
เร็วเร็ว
เอายัง
เมื่อย 1 2 3
ปิ้ว หนุ่มแล้วพี่เอกไม่ได้ยินเสียงนางไม่มีไมค์นางทำอย่างเงี้ย
เอาได้
ได้นะเอาไปเลย อ่ะนี่แสบมากบริกรรมของเขาคือเคยงัดห้องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนเข้าไปทำอะไรงัดเข้าไปทำอะไรวะ
ไอ้นี่น่ากลัว
นางเป็นแฮกเกอร์เหรอ
คือผมเรียนประจำไงฮะแล้วแบบว่าจากหอพักไปอาคารเรียนเนี่ยมันก็จะต้องผ่านที่จอดรถผ่านดงหญ้าผ่านอะไรอย่างนี้
ต่างๆนานา
ต่างๆนานาแล้วตอนนั้นอยู่ประมาณม.2
โรงเรียนอะไรอ่ะ
จุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรี
อ๋อโรงเรียนประจำแล้วไง
แล้วไง
แล้วก็ด้วยความชอบเล่นเกมไงยุคนั้นก็เล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วก็กลางคืนก็เลยกับเพื่อนประมาณ 7-8 คนน่ะ
โอ้นางอยากเล่นเกม
อยากเล่นเกม
คือเข้าไปงัด
เลย
ห้องคอมพิวเตอร์โรงเรียน
ใช่
แกจะได้สักกี่เกมแกเข้าไปน่ะ
คือมันเป็นความคึกคะนองมากกว่า
อ๋อ
เอาจริงๆมันก็ไม่ถึงกับโหยอยากเล่นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเข้าไปได้เล่นไหม
เล่น
เกมอะไรเล่าสิ
มันเป็นเกมยิงปืน
ยิงปืนอีกแล้ว
แมนแมนแมน
ชอบยิงปืนเหลือเกิน
เป็นเกมยิงปืน
แล้วได้เล่นทุกคนทุกโต๊ะ
ได้เล่นทุกโต๊ะแล้วด้วยความที่เราก็ไม่รู้หรืออะไรเพราะว่าในห้องคอมมันมืดใช่ไหมฮะแล้วเราก็เปิดเกมเล่นแสงก็ออกมา
แล้ว
คนก็เห็น
ครูก็เห็น
ครูก็เห็นภารโรงก็เห็น
แล้วโดนทำโทษ
และที่มันอันตรายใช่แล้วเขาก็จับได้แต่ที่มันอันตรายคือ
คือ
พวกเราวิ่งหนีกัน
จ้ะ
ถ้าสมมติเขาคิดว่าเป็นโจรขึ้นมา
เขายิงนะ
จากที่เรายิงในคอมอยู่แล้วอาจจะโดนยิง
นี่ไงถ้าเขาไม่ได้คิดว่าเป็นนักเรียนถูกไหม
ใช่แล้วช็อตต่อมาก็คือ กระโดดชั้น2อ่ะ
โอ้อีเก
โดดแล้วต่างชั้น2
อีเกรทโหดมาก แล้วเธอก็รอดมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
ใช่ใช่
คุณพ่อเป็นตำรวจคุณแม่เปิดร้านขายทองแล้วทำไมเกรทถึงเข้าวงการเป็นนักแสดง
มันเป็นสิ่งที่เราก็ไม่ได้คาดคิดเหมือนกัน
มันอีท่าไหน
ว่าเราจะมาเป็นนักแสดงเพราะตอนนั้นเราก็เรียนจบมาเราเรียนสายวิทย์มาจุฬาภรณ์เนี่ยคือโรงเรียนวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย แล้วเราก็บ้าบอลมากซึ่งคนละทาง แล้วก็มาเรียนที่มหาลัยมาเรียนเกี่ยวกับตกแต่งภายใน
นี่ไงมันไม่ทำตกแต่งเนอะคนละทางเลยอะ
คนละทางแล้ว <laughs> พอเล่นบอลมากๆอยู่มหาลัยเนี่ยโดนไป casting ไปอะไร
อ๋อเพราะหุ่นเขาดี
ได้เข้าวงการ
เริ่ม cast ตอนปีไหนปีหนึ่ง
ก็จากฟุตบอลเหมือนกัน
อ๋อ
เขาเห็นเราเตะบอลเขาก็เลยแบบว่าไปเล่นหนังที่มันเกี่ยวกับฟุตบอลไหมอะไรอย่างงี้ก็ไปแต่คราวนี้เหมือนได้ไปถ่ายรูปไปอะไรสักนิดหน่อยแต่ว่าหนังเรื่องนั้นเราก็ไม่ได้เล่นแต่หลังจากนั้นน่ะเราก็ได้
มาอยู่ช่อง3
casting โฆษณาได้เข้าประกวดด้วยนั่นจนได้เข้ามาที่ช่อง3
เรื่องแรกละครเรื่องแรกเรื่องว่าเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อ
ไม่ใช่
มาริกาไม่ใช่
ไม่ใช่
รักเธอยอดรักครับ
อะไรนะ
รักเธอยอดรัก
รักเธอยอดรัก
คำถามอยู่ตรงนี้ละครเรื่องแรกของพี่เกรทวรินทร์นั้นที่ได้เล่นช่อง3ละครเรื่องว่าอะไร
เฮ้ยคือโคตรง่ายเลย
ใช่
เกรท
แต่คือเตียงอันนี้ แล้วก็ชั้นวางหนังสือที่ทุกเธอต้องไปวางหนังสือไว้
พี่ยังจำไม่ได้เลยเหรอ
เรื่องอะไรนะ
รักเธอยอดรัก
คำถามอยู่ไม่เพราะว่าจะได้ไปบิดช้อยข้อหนึ่งรักเธอยอดกฐิน
ข้อ2รักเธอยอดหน่อไม้
ข้อ3รักเธอผู้กองยอดรัก
ข้อ4รักเธอต้นขนุน
ใครอยากจะตอบยกมือ
เดี๋ยวไม่มีข้อที่ถูกเลย
เอาเหรอ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทวนช้อยได้แล้วด้วยบอกเลย
ใช่ ใครตอบเอาแบงค์20ขึ้นมา
เอาออกมา
อีกคนที่เล่นแล้วก็ไม่ต้องเล่นแล้ว
โน่นโน่นน้องออกมาเลยลูกออกมาเธอนอนบนเตียงเลยจ้ะ
เธอนอนบนเตียงใครที่ตอบเกมนี้ก็ต้องนอนบนเตียง
นอนก่อนนอน
ลูกอ่ะ
น้องอะไรคะ
นอนเป็นการทดสอบว่าเตียงเราแข็งแรง
น้องอะไรนะ
เกรท
ออมมี่
ออมมี่
หลานแก
เธอมีสิทธิ์อะไรมาเธอต้องเปลี่ยนชื่อเพราะว่าซ้ำกับหลานพี่ให้เปลี่ยนชื่อให้ชื่อว่าอะไรเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวนี้ชื่ออะไร
เรียกซ่าก็ได้ค่ะ
เรียกอะไรนะลูก
ซ่า
ซ่าเป็นฉายาหนูซ่าเหรอหนูปัสสาวะเป็นฟองโอ๊ย
น้องเขาเป็นคนซ่า
ออกเป็นคนซ่า
ก็เรียก
คำถามอยู่ตรงนี้พี่เกรทวรินทร์เล่นละครเรื่องแรกของช่อง3เรื่องว่าอะไรช่วยหาช้อยที่ถูกต้องให้พี่ที
รักเธอยอดรัก
รักเธอยอดรักแสดงกับใครคะนางเอกคือ
ลืมแล้วค่ะ
นางเอกคือลืมแล้วค่ะใครนางเอกใคร
แพทครับน้องแพท
น้องแพท
ณปภาถูกต้องนะคะถูกต้อง
ถูกต้องหนูพับเองแล้วหนูยกไปเองลูกเราจะปิดท้ายเบรกนี้ไม่มีคำถามใดทั้งสิ้น
เราผ่านไป2เบรกแล้วเหรอ
รู้สึกนะมันยาวอ่ะ
โรงเรียนนี้เรามีบีบอยนะฮะ
บีบอยหน่อย
เราจะปิดเบรกนี้ด้วยการเต้นอย่างบ้าคลั่งของบีบอยแล้วก็มอบ gift set นะฮะเรามอบ gift set วุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครก็ชอบให้กับน้องเกรซก่อน
โอเค
มาเต้นบีบอยลูก อ่ะเราแจกของให้กับน้องๆ
ข่าวดีสำหรับชาวตู้คู่ตังร่วมสนุกลุ้นรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนูไว้ เพียงบอกวิธีลบริ้วรอยบนใบหน้าของคุณ เขียนลงใน facebook.com/ ตู้คู่ตังผู้โชคดี 5 ท่านที่บอกเคล็ดลับโดนใจพี่เอกกี้และพี่อ้นศรีรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนูไว้ไปใช้ฟรีๆได้เลยจ้า
เอาจริงๆเมื่อก่อนนี้ก็มีแบบว่าตอบจริงบ้างไม่จริงบ้างเนาะ
เออ
แต่ตอนนี้เราโสดจริง
โสดจริงๆเลยเหรอ
เราโสดจริงเลย
สนับสนุนโดย KitKat
กลับมาในช่วงนี้นะฮะเรามีคิดแคทนะฮะคิดจะพักคิดถึงคิดแคทมอบให้กับน้องๆทุกคน
เย้
คุยกับพี่เกรทดีกว่า ไม่รู้ว่าเขาจะพร้อมตอบเราความจริงหรือว่าตอบเราเอาภาพ
ความเท็จเมื่อกี้ก็แอบถามเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเท่าไหร่
รายการของเราต้องการความจริงเท่านั้น
ตอบจริงตอบจริง
เกรทเวลาที่สื่อถามเกรททุกครั้งเกรทจะบอกว่าเกรทโสด
ครับ
จริงหรือเปล่า
โสดจริงไหมเกรทถาม
เอาจริงๆเมื่อก่อนนี้ก็มีแบบว่าตอบจริงบ้างไม่จริงบ้างเนาะ
เออ
แต่ตอนนี้เราโสดจริง
โสดจริงๆเลยเหรอ
เราโสดจริงเลย
โสดจริง ๆ เลยก็อยู่ไปดี
ๆอยากเป็นตินาขึ้นมาอีก
โสดคือไม่มีคนคุยเลยหรือว่ามีคลุกคลิก
มีแล้วก็มีคนคุยอยู่บ้าง
คลุกคลิกคลุกคลิก
มีใครแบบว่าให้เราส่งไลน์ Good morning Good night
มีบ้างแซวๆกัน
แซวๆแคปหน้าจอแคปหน้าจอส่งไปให้นักข่าว
ไอ้นี่น่ากลัวมากเลยนะไอ้เรื่องแคปหน้าจอเนี่ย
แกต้องระวังนะ
ทุกวันนี้แบบ
เออ
มันน่ากลัวมาก
กลัวมะ
กลัวกลัว
เพราะฉะนั้นเวลาคุยอะไรก็ต้องคุยกลางๆ
ต้องระวังเออ
กลาง
กลาง
อ๋อเหรอ
น่ากลัว
ไม่มีนะที่แบบน้องไหนลองเปิดกระโปรงให้พี่ดูซิไม่มีเนาะ
อย่างนั้นน่ากลัวไปอ่ะ
อ๋อแบบว่าโทรไปทำ
น้องถอดรองเท้าให้พี่ดูซิ
มีไหมใครจะคุยอะไรอย่างนี้
น้องถอดรองเท้ามาให้พี่ดมซิมีไหม
สรุปไม่มีใครที่มาครอบครองหัวใจตอนนี้
ไม่มี
ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงเล่นโบ
ทำคนเดียว
เพราะฉะนั้นรายการอื่นๆอาจจะถามเรื่องสเปคคุณรายการเราไม่ถามรายการเราจะดึงสเปคให้คุณเลือก
เลือกยังไงคะ
เกรทจะต้องเลือกในที่มีอยู่ตรงนี้ที่คุณสเปคคุณที่คุณชอบ
คุณคะ
กี่คนครับ
พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์ด้วยเหรอคะ คุณเขาดูไม่อยากจะแสดงออกปะคะ
อันนี้คือเรื่องสเปคให้เรารู้ว่าสไตล์คุณเป็นยังไงคุณต้องอธิบายแล้วเดี๋ยวเราให้ของรางวัลเขาคุณตัด choice แรกก่อน
ผมขออนุญาตให้พี่ซิโก้ไปทำบอลก่อนดีกว่า
ต้องตัดซิโก้เหรอ
ตัดซิโก้ออกเลย
โอ้ยเกรท
นี่เป็นฉันเลือกซิโก้คนแรกเลยนะ
คือผมชอบพี่ซิโก้มากเลยนะ
ฉันเอาปิ่นโตเพลก่อนนะ
ได้เลย
โอเคลุ้นกุยโมงลูกเอ้ย
คนที่สองที่เกรซจะตัดออกจากการแข่งขันนี้ตรงนี้
นั่นคือ
เอาคุณน้องคนนี้ออกไปก่อน
อ๋อสวยเกินไป
ทำไมเพราะอะไรเธอบอกเหตุผล
เฮ้ยไม่ใช่เธอ
ไม่ใช่เธอ
อ้าวอีกุยหมอง
ห
อีกุยหมอง เธอยังอยู่ในสเปคของเกรซ
เขาตัดโคโยตี้เว้ยเขาไม่ได้ตัดแก
โอ้ยเหลือ3 choice
กลัวคนนี้ไปตบกุยหมงจังเลยอะ
3 choice นี้เราจะต้องดูลีลาการเต้นของเขา
โอ้ย เอาแรงมาจากไหน
เต้นบนนั้นแหละ music ค่ะกุยหมองเร็ว
กุยหมองแล้วอ๋อกุยหมองไอ้กุยหมอง
กุยหมองเถอะ
โอ้ย
อะไรอะไร
สู้ตายสู้ตาย
เอ้ละอะไรละ
แรงแรง
กุยหมงแรงอีกกุยหมงแรงอีก ดูกุยหมงเอาแล้ว
กุยหมอง
อ่ะ
อีกเกสเลือกก่อนเดี๋ยวจะได้แจก
ต้องตัดออกอีกหนึ่งคนสุดท้าย
ทาทาเธอควรได้ขนมปี๊บไปเพิ่ม
ออกหนึ่งคน
เอาน้องด้านบนออกไปก่อนนะคะ
โถ เอาอะไรเขาดีอ่ะ
ขนมปี๊บไง เธอไปกินขนมปี๊บ
นี่เอางี้เดี๋ยวให้เล่นเกมต่อเลย 3,000 ก็ได้จักรยานก็ได้อีก
โอเคอ่ะลงมากุยหมงกับลงแดงลงมา
เพราะเธอถือว่า เธออยู่ในช้อยส์ อ่ะ
โอเค
กติกาของเรานะฮะง่ายมากเลยนะครับคือเราจะให้ผู้แข่งขันนะฮะยืนที่จุดสตาร์ทพร้อมกับไม้กอล์ฟขนาดจิ๋วคนละหนึ่งอันนะฮะแล้วเอาไม้กอล์ฟเนี่ยตีลูกบอลให้เข้าโกลให้ได้เยอะที่สุดภายในเวลา30 วินาทีใครทำได้ชนะมีสิทธิ์ไปเปิดตู้ลุ้นเงินสด 3,000 บาทและจักรยานจะเป็นของคุณ
โอ้ยแต่เราเลิศมาก
เริ่มครับว้ายกุยหมองบอกว่าสายตาสั้นไง เร็วๆลูกโอ้ย
เอาเบาๆกุยหมอง
เก่งมากจุดขาว
5 4 3 2กุยหมองหยุด
หมดเวลา
กุยหมองทำได้ไป5 ลูก
5 ลูก
ขอให้ลงแดงออกจากการแข่งขันไปเลยเพราะกุยหมองเก่งมาก
ลงแดงหนูต้องสู้ลูก3 2 1เริ่มว้ายดีๆลูกใจเย็นหนึ่งลูก
ลงแดง
ลมแรงที่ไหน ลงแดง ว้าย3แล้ว5 4 3 2 1 0หมดเวลาเฮ้ย
เท่ากันนะ
เท่ากันนี่เธอมาตีนปลายมากเลยนะ
กุยหมอง
กุยหมอง
มันเท่ากันทำยังไงดียิงฉุบมะ
ยิงฉุบยิงฉุบเป้าเดียวเท่านั้น1 2 3
กุยหมองกุยหมอง โอ้ยอีกุย
กุยหมองเอาไปเลยลูก
เอาไปเล่นที่บ้านนะลูกนะ
รับพัดลมไปเลย
อันนี้ด้วยกุยหมอง เธอได้เลือกตู้
ตู้สีเขียวและตู้สีม่วงสีอะไรดี
สีอะไร สีอะไร เขียวหนูไปยืนสีเขียวพี่เกตยืนสีม่วง
1 2 3
ประตู
1,500
Gift set จากคิทแคทด้วยมอบให้นะคะ คิดจะพักคิดถึงคิทแคท
ฝากผลงานกับคุณผู้ชมช่อง 3 SD ของเราหน่อย
ครับผมก็ดูช่อง 3 ก็ดูทั้ง 3 SD 3 Family แล้วก็ช่อง 3 Original
ใช่
ก็ตอนนี้มีอีก 2 เรื่องครับ ฝากติดตามผมด้วยก็ใต้เงาจันทร์กับขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ
โอ้วันนี้ขอบคุณเกรทด้วยนะฮะที่เคลียร์คิวมาให้รายการของเรานะฮะขอบคุณเกรทครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณวิทยาลัยอาชีวสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ครับผม
ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับรายการ
โตโต
ตังโตนี้มีแต่ให้ สวัสดีค่ะ
อันนั้นพี่เพิ่มเอง
พี่เพิ่มเองนะคะไม่มีกำลังก็เบื่อจังเลยอะเกรทเราเข้าใจมาพี่อะอายมากพอออกอากาศไปอะตำรวจก็อยากมาตรวจสอบรายการ มันมีกำหนักทุกเทปเลยที่เป็นผู้ชายแขกที่เป็นผู้ชายแกเข้าใจไหม แต่เกรท
เฮ้ยยากเว้ย
ตีหนีโกมันยากเนาะ
มันไม่ธรรมดา
มีถามว่าทำอะไรอยู่อีกฝ่ายตอบว่ากำลังตากเกงในมีไหม
เออมีไหมเออกางเกงในไม่แห้งเลยเหม็นว่าพี่เกรทแดดไม่ดีวันนี้ฝนจะตกมีไหม